สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำบ้านเรือนไทยสภาพนางฟ้าเลยนะคะ บนขนาดของพื้นที่ หกสิบ ตารางวาค่ะ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สร้างจากไม้ประดู่ทั้งหลังเลยนะคะ เสาบ้านก็ทำจากไม้ยืนต้นเช่นกันนะคะ ไม่มีการต่อเสาค่ะ สวยๆนะคะทุกท่าน ทำจากไม้ทั้งแข็งๆทั้งหลังเลยนะคะ ในราคา สามล้านห้าแสน บาท มาพร้อมของแถมเฟอร์นิเจอร์ในบ้านทั้งหมดเลยนะคะ ยกเว้นเพียงโต๊ะทำงาน หนึ่ง ชุด แอร์ เก้าพัน บี ที ยู สอง เครื่องค่ะ บ้านสวยนะคะทุกท่าน เป็นบ้านเรือนไทยนะคะ สวยงามหรูดูดีเลยนะคะทุกท่าน ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วมีความชอบใจในบ้านเรือนไทย ก็สามารถติดต่อเข้าไปรับชมหลังนี้กันก่อนได้นะคะทุกท่าน บ้านเรือนไทยสวยๆ เนื้อที่ หกสิบ ตารางวา สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ ทำจากไม้เนื้อแข็งทั้งหลังนะคะ เป็นไม้ประดู่นะคะ ราคา สามล้านห้าแสน บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน มีพื้นที่ด้านข้างด้วยนะคะ เหลือๆสามารถจัดสวนกันได้นะคะ ด้านใต้ถุนก็สามารถที่จะเข้าไปจอดรถยนต์กันได้เช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านใดต้องการเข้าไปรับชมบ้านนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ